นี้ไปติดตามเหตุด่วนกันก่อนนะครับเหตุพลุระเบิดครับเป็นโรงงานที่ประกอบพลุ
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ที่สุพรรณบุรี
เกิดเหตุระเบิดและยังผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยที่นับจำนวนตอนนี้มีกันมาก็คือ9คนเลยนะครับ ติดตามเหตุนี้นะฮะเป็นเหตุด่วนครับคุณผู้ชมเมื่อช่วงประมาณสัก 11 นาฬิกาครับตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีพร้อมกับกู้ภัยสมาคมเนนแก้วกู้ภัยทางหลวงสุพรรณบุรีครับได้เข้าไปตรวจสอบบ้านหลังนี้นะครับที่อยู่ใกล้กับวัดโพธาทรายในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ คือไปพบว่าสภาพบ้านเนี่ยนะฮะถูกแรงระเบิดของพลุ จนพังหายไปทั้งหลังอะคุณดู
โอ้โห
หายวับไปเลยครับ
ค่ะ
เหลือแต่โครงเหล็กแบบนี้ แล้วตอนนี้นะครับมีรายงานมานะครับเบื้องต้นนะฮะมีผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ9รายนะครับเจ็บไปอีก2นะครับในนั้นก็น่าจะมีผู้ที่บาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับผิวหนังไหม้เกรียมเลยนะครับที่ว่าสาหัสนะฮะถูกนำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลทันทีต้องเร่งให้การช่วยเหลือเป็นการด่วนเลยครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังพบรถเก๋งที่จอดอยู่เนี่ยก็ได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนในบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยเขาลักลอบผลิตพลุแต่มันเกิดระเบิดขึ้นมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตตอนนี้นะครับยังต้องรอให้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดหรือ EOD เร่งเข้าเก็บกู้วัตถุที่มันอาจจะระเบิดซ้ำได้อีกนะครับคุณผู้ชมญาติของผู้บาดเจ็บเขาบอกว่าในบ้านมีกันอยู่ 7-8 คนตอนเกิดเหตุ บอกตรงเลยนะมันไวมาก
ค่ะ
ไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปลองฟังเสียงของญาติของผู้บาดเจ็บหน่อยครับ
มีใครอยู่ข้างในบ้างครับตอนที่ไอ้นี่อยู่อ่ะ
ลูกก็ไม่รู้มาไม่ทันแต่รู้ว่ามันอยู่ข้างในอะ7-8 คนนะลูก
7-8 คนเขามาทำอะไรกันนะครับ
ก็ไม่รู้ หนูไม่ได้อยู่นี่ไปช่วยงานเขา
อ๋อเราไปช่วยงานเขามาแล้วกลับมา
ช่วยงานแบบหนู
โอ้โหเป็นเหตุช็อกจริงๆนะคุณผู้ชม ล่าสุดนะครับนายพริยะฉันทดิลกนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวท่านเองเบื้องต้นก็ได้รับรายงานนะครับว่าการประกอบพลุในครั้งนี้ไม่มีใบอนุญาตนะครับรายละเอียดต่างๆอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะรายงานเพิ่มเป็นระยะนะครับกับเหตุที่มันเกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ